เครื่องดนตรีไทย ขิม ประเภทของเครื่องดนตรี ขิมเป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสายดีด แต่ต่างจากจะเข้ตรงที่ดีดบนสายหลายสายพร้อมกัน โดยใช้ไม้ดีดตีลงบนสายโลหะ ที่ขึงอยู่บนกระพุ้งเสียง ทำให้เกิดเสียงใสกังวานนุ่ม ลักษณะทั่วไป ขิมมีลักษณะเป็นกล่องไม้แบนทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ภายในกล่องกลวงเพื่อช่วยให้เสียงกังวาน มีสายโลหะขึงพาดอยู่ทั้งหมดประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า สาย จัดเป็นคู่ๆรวม เจ็ด หมู่เสียง บางรุ่นมี เก้า หมู่ เสียงขิมจะเสียงใสกังวานและเหมาะกับการเล่นเพลงเบาๆหรือทำนองอ่อนหวาน การบรรเลงขิมสามารถใช้บรรเลงได้ทั้งเดี่ยวและรวมวง มักใช้ในวงเครื่องสาย วงมโหรี การแสดงนาฏศิลป์ หรือบรรเลงประกอบขับร้องนั่นเอง เสียงของขิมช่วยเติมบรรยากาศให้เพลงดูอ่อนโยนสดใสและไพเราะยิ่งขึ้นครับ การดูแลรักษา หนึ่ง เช็ดสายและตัวขิมทุกครั้งหลังเล่นด้วยผ้าแห้ง สอง เก็บในที่แห้งไม่โดนแดดหรือความชื้น สาม หลีกเลี่ยงวางของหนักบนขิมเพราะจะทำให้ไม้แอ่นได้ สี่ ตั้งสายอย่างระมัดระวังไม่ตึงหรือหย่อนเกินไป ห้า ใช้ผ้าคลุมหรือเก็บกล่องมาเมื่อไม่ใช้งานเพื่อป้องกันฝุ่น บทบาททางวัฒนธรรม ขิมมีต้นกำเนิดจากประเทศจีนหรือหยางชิน และเผยแพร่เข้ามาในไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น คนไทยได้นำมาปรับปรุงเหมาะกับสำเนียงดนตรีไทย จนกลายเป็นเครื่องดนตรีไทยที่นิยมมากในปัจจุบัน มักใช้บรรเลงในงานมงคล งานแสดงนาฏศิลป์และสอนในโรงเรียนทั่วประเทศไทย ส่วนประกอบของขิมนะครับ หนึ่ง ตัวขิม กล่องไม้ทรงคางหมู ภายในกลวงเป็นที่เกิดเสียง สอง สายขิม ทำจากลวดทองเหลืองหรือสแตนเลส สาม หย่อง แบ่งสายเป็นช่วงๆเพื่อให้เกิดระดับเสียงที่ต่างกัน สี่ หมุดตั้งสาย ใช้หมุนเพื่อปรับความตึงของสายให้ระดับเสียงที่ถูกต้อง ห้า ไม้ดีดขิม ทำจากไม้หรือไม้ไผ่ ปลายผ้า ปลายพันผ้าหรือหนังบางๆสำหรับการตี หก ขาตั้งขิม กล่องรองขิม ใช้วางขิมให้มั่นคงเวลาเล่น วิธีการนั่งเล่น ท่านั่ง นั่งพับเพียบหรือขัดสมาธิบนพื้น วางขิมบนขาตั้งให้มั่นคง วางตัวตรง ผ่อนคลายไหล่ มือทั้งสองถือไม้ดีดไว้ระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้ วิธีดีด ใช้ไม้ดีดตีสายเบาๆ ทำให้เกิดเสียง ไม่ฟาดแรง มือขวาเล่นทำนองหลัก ส่วนมือซ้ายช่วยเสริมเสียงประสาน ฝึกจากทำนองสั้นๆ เช่นเพลงลาวดวงเดือน เสียงของขิมจะออกมาใสกังวานเมื่อไม้ตีสัมผัสอย่างนุ่มนวล สรุปความสำคัญ ขิมเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงใสสะอาดกังวานและให้ความรู้สึกอ่อนโยน ผู้ที่ฝึกเล่นขิมจะได้ทั้งสมาธิ ความนิ่ง และความละเอียดอ่อนทางอารมณ์ จึงเป็นอีกหนึ่งเครื่องดนตรีที่สะท้อนถึงความงดงามของดนตรีไทยอย่างแท้จริง